สวัสดีครับ ผมสงศักดิ์คำดีรุ่งริรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค ห้า เชียงใหม่ ซึ่งได้ดูแลสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี และก็มีสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานผ่านการรับรองจาก เอ เอฟ ซี ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้พิจารณาคัดเลือกสนาม เจ็ดร้อย ปีเป็นสนามแข่งขันฟุตบอลในรายการ SAT Football Championship ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ในภาพรวมของสนามฟุตบอลเรามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งเราเป็นสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานเป็นสนามเหย้าของทีมฟุตบอลไทยลีก สอง ของเชียงใหม่ยูไนเต็ด ซึ่งเราได้ดูแลบำรุงรักษาสภาพสนามให้เป็นสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานมากที่สุด และทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ในการแข่งขันฟุตบอลรายการไทยลีก สอง นะครับ ก็เราต้องการพัฒนาเด็กเยาวชนนะครับ ที่จะได้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลในรายการนี้ โดยใช้สนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานนะครับ เราได้ดูแลสนามหญ้าซึ่งต้องดูแลบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่น่าใช้นะครับ แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐาน สภาพสนามปัจจุบันก็ยังคงใช้ในการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติได้นะครับ ระดับฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง ไทยลีก สอง ได้ก็รู้สึกยินดีและก็ภาคภูมิใจนะครับ ที่สนามเจ็ดร้อยปีจะจะมีโอกาสได้เปิดสนามให้น้องๆเยาวชนทั้งสี่รุ่นนะครับ ฟุตบอลรายการนี้ไปใช้สนามเจ็ดร้อยปีเป็นสนามแข่งขันครับ